ทีนี้เราลองเลื่อนลงมาดูนะครับ ใช้หลักธรรมาภิบาลนะครับนิติธรรมคุณธรรมความโปร่งใสการมีส่วนร่วมความรับผิดชอบความคุ้มค่านี่คุณใสร่วมชอบค่าวิธีจำธรรมาภิบาล นะครับอ้าว ต่อมามาดูพอพูดมันก็จะมาอยู่เรื่องนี้นะครับเรื่องนี้เรื่องที่15นะครับก็คือชื่อว่า พระราชกฤษฎีกา ว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการบริหารบ้านเมืองที่ดีบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีมีฉบับเดียวนะครับ คำที่1ส่วนราชการ นะครับก็คือหน่วยงานเรานี้แหละนะครับแต่เห็นไหมครับมี keyword ข้อใดไม่ใช่ส่วนราชการตามพรบบ้านเมืองที่ดีพรดพระราชกฤษฎีกา นะครับ ไม่รวมถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเขาจะมีข้อย่อยเพิ่มเติมนะครับ โอเคนะครับเข้าใจแล้วต่อมามาดูวิเคราะห์ทีละตัวการบริหารบ้านเมืองที่ดีเพื่อบรรลุเป้าหมายที่องค์กรตั้งไว้นั้นจะต้องกระทำข้อใดสำคัญที่สุดมีทั้งหมด7ข้อข้อที่สำคัญที่สุดคือข้อ1ตามหลักนิติธรรม นะครับ เกิดประโยชน์สุขนะครับเกิดผลประโยชน์สุขของประชาชน ข้อที่2ผลสัมฤทธิ์ ต่อภารกิจของรัฐ ข้อที่3มีประสิทธิภาพและเกิดความคุ้มค่า ข้อที่4นะครับไม่มีขั้นตอนที่จำเป็นนะพวกเราเรียกว่า one stop service เนาะ ข้อที่5มีการปรับปรุงภารกิจของส่วนราชการให้ทันต่อสถานการณ์บางทีมันเล่นคำนะครับข้อที่6นะครับเกิดพรบอำนวยความสะดวกขึ้นมาใช่ไหม ข้อที่7นะครับมีการประเมินผลการปฏิบัติราชการอย่างสม่ำเสมอ นะครับของเราก็ปีละ2ครั้งใช่ไหมประเมินเสร็จก็ได้เลื่อนเงินเดือนกันนะครับนะไม่มีคำว่าขั้นแล้วอ้าว นะครับ ต่อมาหมวดที่2นะครับนะ การบริหารราชการเพื่อให้เกิดประโยชน์สุขของประชาชนในฐานะท่านเป็นผอ.ท่านจะเลือกใช้ใครมาบริการชาวบ้านท่านจะทำยังไงต้องยึดใครให้ถือว่า ประชาชนเป็นศูนย์กลางที่จะได้รับบริการจากรัฐ เห็นไหม หมวดที่3นะครับทำยังไงถึงจะเกิดประโยชน์ผลสัมฤทธิ์นะครับมากก็คือทำแผนบริหารราชการแผ่นดินแผน4ปีใช่ไหมแผนบริหารราชการแผนปฏิบัติราชการแผนประจำปีใช่ไหม ระยะกลาง3ปีใช่ไหม แผนปฏิบัติราชการแผนปฏิบัติการจำได้กลับมานะครับนโยบายของพรรคเพื่อไทยของเขาไม่เรียกพรรคเพื่อไทยเขาเรียกพรรคร่วม <laughs> โทษทีนะครับแถลงเรียบร้อยพิจารณาเรียบร้อยต่อสภาเรียบร้อยมีแล้ว นะครับ แผนบริหารราชการแผ่นดินกี่ปีครับเป็นแผน4ปีแผน บริหารเขาเรียกว่าแผนปฏิบัติราชการโรงเรียนเป็นแผน3ปี แผนปฏิบัติการประจำปีเป็นแผน1ปีระยะสั้นระยะกลาง นะครับ เราล้อนโยบายลงมานะครับ เป็นลักษณะ rolling plan ใช่ไหมเมื่อวานอ่านแล้วนะครับ แผนโอเคกลับมานะครับในส่วนของหมวด 4 การบริหารราชการทำยังไงถึงจะมีประสิทธิภาพและเกิดความคุ้มค่า นะครับ เคยออกข้อสอบ OUPC โปรแกรมคำนวณต้นทุนผลผลิต กิจกรรมหลัก กิจกรรมรอง กิจกรรมสนับสนุน นะครับ เคยออกอันไหนไม่ใช่ กิจกรรมหลัก กิจกรรมรอง กิจกรรมสนับสนุนมีนะครับกรอกโปรแกรม OUPC นะครับ เดี๋ยวนี้เขาเรียกว่ากรอก e-budget นะครับ โอเคนะครับ การสั่งราชการโดยปกติให้กระทำเป็นอะไรครับ ถ้ามีคำว่าโดยปกติเป็นลายลักษณ์อักษร จะสั่งด้วยวาจาหรือสื่อความหมายก็ได้นะครับ เมื่อวานพูดแล้วจริงหมายหนุนคำสั่งทางปกครอง กลับมาหมวดที่ 5 การลดขั้นตอนการปฏิบัติงานก็คือจัดตั้งศูนย์บริการร่วม One Stop Service แห่งเดียวที่เดียวนะครับ ท่านจะทำอย่างไรก็ทำ One Stop Service เพื่อลดขั้นตอนครับ หมวดที่6นะจะต้องมีการปรับปรุงหน่วยงาน กรณีมีการยุบรวมเลิก นะครับ ข้อสอบเคยออกว่าอ๋อประกาศประชุมสภาเป็นพระราชกฤษฎีกาจัดตั้งจังหวัดใหม่เป็นพระราชบัญญัติสมัยนั้นนะมันเกี่ยวข้องกับกฎหมายเฉยๆหรอกนะครับเดี๋ยวนี้เรามีกพรนะครับนะกพรคืออะไร คณะกรรมการพัฒนาระบบราชการ นะครับ เราต้องอำนวยความสะดวกต่อผู้มาติดต่อสอบถาม ข้อสอบจะถามว่า ถ้าตามพระราชกฤษฎีกาเนี่ยนะครับเมื่อส่วนราชการได้รับการติดต่อสอบถามจากประชาชน หรือส่วนราชการด้วยกันจะต้องดำเนินการให้ทราบภายในกี่วันครับ15 วัน หรือตามที่กฎหมายกำหนด นะครับ โอเค ต่อมาการประเมินผลการปฏิบัติราชการนะครับ ก็คือในเรื่องของเราก็จะเป็นประเมินความดีความชอบเนาะ โอเคนะครับ ต่อมาหมวดเบ็ดเตล็ดนะครับนี่ข้อสอบแทรกอยู่ตรงสีเขาเรียกว่าสีน้ำเงินเนาะสีเขียวสีเหลืองตัวนี้นะครับ ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจัด เกณฑ์การบริหารบ้านเมืองที่ดี ตามแนวทางพระราชกิจการนี้อย่างน้อยนี่ข้อสอบอยู่ตรงนี้ครับ อย่างน้อยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้องมีอะไร ของเรามี 7 ข้อใช่ไหม อันนี้ก็มี 1 ลดขั้นตอน 2 การอำนวยความสะดวก 3 การตอบสนองความต้องการประชาชน นะครับ Good governance นะครับนี่คุณใสร่วมชอบค่า นะครับนิติธรรม คุณธรรม ความโปร่งใสการมีส่วนร่วม ความรับผิดชอบ ความคุ้มค่า ทำตามกฎหมาย นิติธรรม ตรวจสอบได้ โปร่งใส ให้คนอื่นมาร่วม มีส่วนร่วม นะครับนะสำนึกทำหน้าที่ให้เต็มที่ แล้วก็เกิดความคุ้มค่า efficiency ประสิทธิภาพ นะครับ นี่คำถามมันมีเฉลยอยู่แล้วเนาะนะครับ <laughs> นะการบริหารบ้านเมืองที่ดีนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวต่อมานะครับก็คือเรื่องของระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับว่าด้วยการรักษาความปลอดภัยแห่งชาติ นะครับมันจะมีคำถามมาดูหมวดที่1ครับ องค์กรเขาเรียกองค์การเนาะ องค์กรเล็กกว่าองค์การ <laughs> องค์การรักษาความปลอดภัยมีที่ใดบ้าง 1. สำนักข่าวกรองแห่งชาติ เป็นองค์กรรักษาความปลอดภัยฝ่าย พลเรือน 2. ศูนย์รักษาความปลอดภัยนะครับเมื่อกี้อยู่สำนักงานรัฐมนตรี อันนี้อยู่ที่กองบัญชาการกองทัพไทยเป็นองค์การรักษาความปลอดภัยฝ่ายทหาร นะครับข่าวกรอง ความปลอดภัย แล้วก็มีกองบัญชาการตำรวจสันติบาล นะครับอันนี้ฝ่ายตำรวจ แล้วก็จะเจาะลงมาที่ความลับจำได้นะครับความลับ ของทางราชการมีกี่ชั้น3ชั้น ลับ ลับมากลับที่สุด ใช่ไหมครับ confidential secret top secret นะความลับ นะครับ ส่วนความเร็วด่วนด่วนมากด่วนที่สุดนะ โอเค นะครับความปลอดภัยอันนี้ก็จะมีในเรื่องขององค์กรความปลอดภัยคำพูดเดิมครับ ข่าวกรองสันติบาลนะครับศูนย์รักษาความปลอดภัย นะครับมีคำว่าเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือ หน่วยงานความปลอดภัยเกี่ยวกับดิจิทัลนะครับนะ DSI ไม่เกี่ยวนะครับ โอเคนี่ครับอันนี้ก็จะมีคำว่าผู้มีหน้าที่กำหนดมาตรการป้องกันการละเมิด หรือละเลยไม่ให้ปฏิบัติตามมาตรการ คือใครนะครับมีเห็นเฉลยแล้วเนาะ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตอันนี้อยู่ที่เขตนะครับนะ โอเค มาดูตัวที่17กันนะครับ การรักษาความลับก็นี่ไง หัวหน้าหน่วยงานเป็นนิติบุคคลการปรับชั้นความลับลดความลับอยู่ที่โรงเรียนก็ผอโรงเรียนอยู่ที่เขตก็ผอเขต นะครับนี่คำถามครับการปรับเนี่ยเขาจะปรับทุกกี่ปีทุก5ปีเป็นอย่างน้อย นะครับให้นายกรัฐมนตรีจัดให้มีการทบทวน นะครับ องค์การรักษาความปลอดภัยเหมือนเดิมสำนักงานข่าวกรองแห่งชาติความปลอดภัยชั้นความลับ นะครับนะมันจะสังเกตคำนะครับอย่างที่สุดก็เป็นลับที่สุดร้ายแรงก็ลับมาก เฉยๆก็ลับ นะครับ ผู้มีอำนาจกำหนดชั้นความลับคือใครตอบด้วยเนาะหัวหน้าหน่วยงานของรัฐของโรงเรียนผอโรงเรียน <laughs> การแสดงชั้นความลับแสดงด้วยอักษรสีอะไรถ้าเป็นอักษรนะครับสีแดงหรือสีอื่นที่สามารถเห็นได้เด่นชัด นะครับถ้าเป็นกระดาษเห็นไหมออกข้อสอบที่เพื่อนเขามีแน่นอนมีเลยข้อนี้อาจารย์ด้านบนและด้านล่างของทุกหน้า นะครับ โอเคถ้าเป็นแถบแม่เหล็กก็ต้นและท้ายก็เลยเกิดพรบการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ขึ้นมานะครับผู้ใดแอบเข้าคอมพิวเตอร์คนอื่นโดยมิชอบจำคุก6เดือนปรับ 100,000 นะครับหน่วย10ร้อยพันหมื่น10,000โทษทีหรือทั้งจำทั้งปรับ แอบเข้าไปนะครับอันนี้ก็โทษก็สูงขึ้นสูงขึ้น นะครับรบกวน 5 ปี 100,000 ทั้งจำทั้งปรับ อันที่น่าสนใจคืออันเนี้ย กระทำต่อความมั่นคงของชาติ นะครับจำคุก 10-20 ปีนะครับโหนะครับปรับนะครับนะ 60,000 ถึง 3 หน่วย 10 ร้อยพันหมื่น3แสนเลยนะครับ นะ โอเคนะครับมีอันไหนฉบับที่ 1 ผ่านไปเนาะฉบับที่ 2 อันไหนน่าสนใจโอ้มีการก่อรำคาญด้วย นะครับ นะครับส่งอันเป็นเท็จอะไรว่าไปก่อให้เกิดความรำคาญนะครับนะโทษปรับไม่เกิน 200,000 บาท นะครับนะความปลอดภัยนี่สูงนะครับความปลอดภัยความมั่นคงนะครับนะ 200,000 ถึง แสน หน่วย 10 ร้อย 20,000 ถึง 140,000 เนาะจำคุก 1-7 ปีเราจำสูงไว้ก็ได้นะครับ ถ้าตายเนี่ยโอ้หนักหน่อย 1-4 แสนบาท นะครับ ที่ผมเน้นไว้นะครับ ผู้ใดจำหน่ายหรือเผยแพร่ชุดจำหน่ายนะครับความผิดจำคุก ว่ากันไปนะครับจำคุก 5 ปีอันนี้กรณี นะครับชัดเจนเลยนะครับ หลอกลวงล่อลวงโอ้ตอนนี้ยังไม่เป็นข่าวอันนี้เป็นข่าวเราฝึกจำเอานะครับเราหาอันที่สูงสุดเลยนะครับ เราก็บอก นะครับอันนี้เผยแพร่หรือส่งต่อนี่อันนี้วงกลมครับ แชร์กดแชร์เนี่ยเห็นไหม จำคุกไม่เกิน fake news อะไรแล้วกดแชร์ของเขานี่ไม่จริงโทษจำคุกไม่เกิน3 ปีหรือปรับไม่เกิน 60,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ นะครับ โอเคเรามาเก็บรายละเอียดข้อที่เกี่ยวข้องย่อยนะครับ ระเบียบว่าด้วยการลงโทษนักเรียนหรือนักศึกษานะครับมีกี่สถานนะครับ4สถานกล่าวทันตัดกรรมเนาะตั้งแต่ระดับใดต้องเชิญผู้ปกครองมารับทราบทำทันบน นะครับขึ้นไปก็มาตัดคะแนนแล้วเนาะแจ้งเขาด้วยนะลูกคุณถูกตัดคะแนนเด้อมาทำกิจกรรมเด้อ นะครับตัวที่2นะครับ ว่าด้วยของเวลาทำงานนะครับเวลาทำงานของเราคืออะไรครับ 08.30 ถึง 16.30 หยุดพักกลางวันไปทานข้าวไปทำธุระ 12.00 ถึง 13.00 ต้องมีเวลาทำงานสัปดาห์ละไม่น้อยกว่า 35 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ นะครับวันปิดภาคเรียนนี่น่าออกครับเนี่ย วันปิดภาคเรียนถือว่าเป็นวันอะไรของนักเรียน วันพักผ่อนของนักเรียน นะครับสถานศึกษาอาจใช้คำว่าอาจ นะครับให้การครูหยุดพักผ่อนด้วยก็ได้ นะครับระเบียบมติครม.ยกเลิกคำสั่งการอยู่เวรยามเราเลยต้องแต่งตั้งคำสั่งอย่างอื่นนะครับนะหลีกเลี่ยงนะครับแต่เดอดราม่านะครับ <laughs> ผมไม่ไปอยู่เวรคุณก็มา ทำแผนการสอนทำอะไรก็ได้จัดหน้าที่นะครับนะแล้วก็มีมาตรการอย่างอื่นเช่นมีกล้องวงจรปิดมีตู้แดงตำรวจมีผู้นำช่วยดูแล ต่อมานะครับ ว่าด้วยการชักธงชาติในสถานศึกษานะครับ นะวันเปิดเรียนชักตอนไหนชักนะครับชักขึ้น เวลาเข้าเรียนชักลง 18.00 เนี่ยตอนเนี้ยปิดภาคเรียนอยู่เนี่ยวันปิดเรียนให้ชักขึ้นตอน 08.00 ชักลงเวลา 18.00 กรณีนะครับนะข้อสอบเคยถามตรงนี้ อยากจะชักขึ้นชักลงในเวลาอื่นแล้วแต่โรงเรียนเราล่ะใครเป็นผู้มีอำนาจในการเปลี่ยนแปลงเวลาชักธงชาติก็ผอ.โรงเรียนครับหัวหน้าสถานศึกษา นะครับ แล้วคำว่าการชักและประดับธงนะครับในวันในหลวงร.9 วันพ่อแห่งชาติก็คือวันที่ 5 6 7 3 วัน นะครับแล้วก็การลดธงครึ่งเสาเมื่อมีเหตุจำเป็นที่สั่งมาชักให้ถึงยอดเสาแล้วลดลงมา2 ใน 3 ส่วนของความสูงเสาธงนั้นตัวอย่างมีเห็นนะครับ นี่อันที่ถูกคืออย่างเงี้ยชักให้ถึงยอดแล้วก็ลดลงมานะครับนะ2 ใน 3 ส่วน 1 ส่วน 2 ส่วน 3 ส่วน นับจากจุดที่เด็กยืนนะจุดให้ต่อหม้อที่เด็กมายืนชักธงเนี่ย1 2 3เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ นะโอเค นะครับ เวลาจะชักลงก็ทึ่งให้ถึงยอดแล้วลงมานะครับ ต่อไปนะครับว่าด้วยการตั้งชื่อสถานศึกษา พวกเราก็เป็นโรงเรียนเนาะขึ้นต้นโรงเรียนแล้วก็ตามด้วยชื่ออะไรต่างๆ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษ ถ้าเป็นชื่อภาษาไทยนะครับต้องใหญ่กว่าชื่อภาษาอังกฤษในตรานะครับในตราโรงเรียน คำถามต่อมานะครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของออกใบขอบคุณอนุโมทนา ตอนนี้เขาไม่ฮิตแล้วเขาจะออกเป็นอะไรครับ e-donation นะแต่ถ้าออกใบก็ผู้มีอำนาจนะครับในส่วนการออกใบเซ็นขอบคุณไปนะครับพอโรงเรียนไม่ถึง5ล้านนะครับ ไม่ถึง5ล้านบาท นะก็คือ4,400,000 4,999,900แต่ว่าถ้า5ล้านเมื่อไหร่ นะครับเขาจะให้หัวหน้าส่วน อันได้แก่ปลัดหรือเลขาธิการกพ.สูงสุดไม่ถึง10ล้านถ้า10ล้านล่ะก็รัฐมนตรี อันนี้การทำหนังสือขอบคุณนะครับ e-donation ได้2เท่าเนาะ นะครับ ประเด็นต่อมาก็ออกบ่อยนะครับ1ล้านประกาศ5ล้านรูปหมายความว่าไง ผู้ใดบริจาคตั้งแต่1ล้านบาทขึ้นไป จะได้ประกาศลงนามในราชกิจจานุเบกษาเลย ผู้ใดบริจาคสร้างอาคารเรียนคนเดียวทั้งหลัง ก็ตั้งชื่อนะครับเป็นชื่อของตัวเองได้นะครับแล้วก็ สามารถที่จะผู้บริจาคหลายรายรวมกันก็ได้5ล้านบาทมูลค่าอาคารตัวนั้นนะครับ นะสามารถขอพระบรมฉายาลักษณ์คือภาพถ่ายเขียนเพิ่มเติมให้ผมหน่อยนะครับ เคยมีข้อสอบ ราคา ตู้เย็น 20,000 แต่เรามีเงินให้แค่10,000ไปซื้อผมบริจาคช่วย10,000ครับ อย่างเงี้ย 50% ของมูลค่าครุภัณฑ์วัสดุนั้น สามารถที่จะให้จารึกชื่อนะครับ บริจาคเงินครึ่งหนึ่งของมูลค่าก็จารึกชื่อในวัสดุอุปกรณ์นั้นได้ นะครับ1ล้านประกาศ5ล้านรูป 50% จารึก คำถามต่อไปเขาจะถามนะครับว่าด้วยการแก้ไขวันเดือนปีเกิดนักเรียนนะครับเวลากรอกเช่นเรากรอกปพ.1บางคนเขาไม่ใช้คอมพิวเตอร์เขียนเอา นะครับการแก้ไขลักษณะแบบนี้เอกสารแบบนี้ที่เขียนหรือผิดอย่างเงี้ย ให้ใครเป็นผู้มีอำนาจตอบผอ.โรงเรียนหัวหน้า สถานศึกษาเป็นผู้แก้ไขโดยขีดค่าด้วยเส้นหมึกสีแดง นะครับโดยประณีตขีดตรงๆไม้บรรทัดเทียบ แล้วก็ลงนามแก้ไขวันเดือนปีย่อกำกับไว้ทุกแห่ง นะครับลงชื่อของผอ.ที่เซ็นไว้ กรณีผิดพลาดอย่างอื่นหรือมีผู้ร้องขอให้เหนือขึ้นไปก็คือผอ.เขตให้ความเห็นชอบในการแก้ไข นะครับกรณีอื่นนะครับ ต่อมาเรื่องของใบสุทธิเป็นคำพูดสมัยเก่าตั้งแต่ปี 47 นะครับแต่นั่นแหละตั้งแต่ 47 มีคนมาขอเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านถ้าเขาออกข้อสอบ นะเก็บฉบับละกี่บาท10ฉบับละ100 <laughs> แต่อันใหม่เนาะปพ.ฉบับละ10 <laughs> นะครับอ้าว ข้อที่ 25 นะครับ นะ เพื่อนพี่น้องว่าที่ท่านรองผอ.ที่อยู่ภาคใต้จะรู้โต๊ะครู นะครับมีความรู้ไม่ต่ำกว่าการศึกษาภาคบังคับนะครับ นะอ้าว คำถามต่อมานะครับอันนี้ไปยึดอันใหม่จะมีหนังสือสั่งการนะครับนะ เดี๋ยวผมบอกให้เลยนะครับมีหนังสือแล้วผมจะตอบเลยอันนี้กรณี นักเรียนนะครับไปข้างนอกเดี๋ยวผมเปิดเลื่อนให้ดูนะครับ ในส่วนของ360องศา นะครับอยู่ในเอ่ยมายัง360องศาที่เก่งข้อสอบอยู่นี่อยู่นี่ นะครับท่านครับ อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนนะครับ อยู่ข้างบนนะครับการมอบอำนาจเดี๋ยวผมเลื่อนหานิดนึงให้นะครับพอดีตรงพอดี นะครับแล้วก็มีหนังสือสั่งการมาใหม่ล่าสุด นะครับ360คลิกที่นี่ได้คำตอบเนี่ยนะผมทำไว้ยัง นะครับโทษทีนะครับทำให้ท่านตาลายนิดนึง ดูคำตอบผมบอกนี่อ้าวอันนี้ไม่ใช่อ๋ออันนี้ อ๋อนี่โอเคมีคำตอบคลิกดูนะครับ นี่ครับวิธีเข้าไปหาคำตอบ กดคลิกแล้วก็กำลังโหลดนะครับกำลังมา ดูที่สำนักนโยบายและแผนการศึกษาสพฐ.นะครับแล้วก็จะมีการอยู่ฝั่งขวามือ นะครับในเรื่องของมีหนังสือแจ้งมามีคู่มืออยู่ข้างล่างครับ นี่คู่มือต่างๆที่สำคัญเห็นไหมครับนี่อะไรครับ ขยายขึ้นครับ การมอบอำนาจอนุญาตการพานักเรียน นะครับไปนอกราชอาณาจักรสังกัดสพฐ นะครับลองคลิกดูนะครับหนังสือสั่งการมามีเรื่องใหม่ๆเราดูอันใหม่ๆอยู่หน้าแรกเลย ที่ผมตามให้ท่าน นะครับนะอ่านดูครับปุ๊บเข้าไปนะครับไหนไปนอกราชอาณาจักรอยู่ข้างล่างไหม การพางก่อน นักเรียนยากจนหรืออยู่ข้างบนเนี่ยอยู่ข้างบนข้างบนโทษทีนะครับ มันหาย โอ้หา <laughs> กลับไปดูดาวน์โหลดดีกว่า <laughs> นะครับ ดูดาวน์โหลดดาวน์โหลดดาวน์โหลดคลิกดาวน์โหลด มาไหมมาไหมดาวน์โหลด ถ้าไม่มาเดี๋ยวผมจะเฉลยให้เลยนะครับ ไม่เป็นไรอ๋อนี่เจอแล้วครับ <laughs> เก๊กเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับสรุปสั้นๆเผื่อมันหาไม่เจอเนาะเขามอบอำนาจให้ในส่วนนี้เป็นอำนาจหน้าที่ของผอ.เขตนะครับนี่เห็นไหมครับขยายปื๊ด นะครับนะมอบอำนาจ ให้ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นผอ.เขตประถมหรือผอ.เขตมัธยมเป็นผู้มีอำนาจ ในการ อนุญาต การพานักเรียนไปนอกราชอาณาจักรอาณาจักรแบบไหนซึ่ง ไม่ ผูกพัน นะครับไม่ยุ่งเกี่ยว กับเงิน นอกงบประมาณหรือเงินงบประมาณของสพฐ. โอเคครับ นี่สั่งไว้เมื่อวันที่8 มกราคม 67 นี่เองข้อสอบหน้าออกเนาะกฎระเบียบตัวใหม่ นะครับเรากลับไปของเราเนาะ ปั๊บ นะครับ คำตอบเดิมเนาะ ผู้มีอำนาจอนุญาตการพานักเรียนไปนอกสถานศึกษาที่ไม่พักแรมคือใครไม่ค้างคืนผอ.โรงเรียนกรณีค้างคืนคือผอ.เขตและล่าสุดกรณีนอกราชอาณาจักรแก้ไขใหม่เนาะใครครับผอ.เขตอีกแล้ว โอ <laughs> เคครับ ทีนี้เขาจะถามสัดส่วนนะครับสัดส่วนเหมือนเดิมยังไม่เปลี่ยนนะครับก็คือนักเรียน1คนเอาโทษทีครู1คนต่อนักเรียนไม่เกิน30คน แล้วก็ผอ.เป็นผู้เลือกยานพาหนะแล้วก็มียานพาหนะที่มีนักเรียนตั้งแต่40คนต่อคันขึ้นไปจำนวน3คันจะต้องมีรถนำขบวนรถหวอรถเปิดไฟไซเรนเพื่อความปลอดภัย กรณีอุบัติเหตุที่ โรงเรียนดงหลบโคราชที่เส้น2304นะครับปาจีนเด็กเสียชีวิตอันนี้ก็เลยสั่งใหม่ว่าห้ามเดินทางในช่วงกลางคืน ทุก2ชั่วโมงหยุดพัก ทุกคันรถมีครูคอยควบคุม <laughs> 1คันรถต้องมีคนอย่างน้อย2คนเปลี่ยนกันขับ พอเลือกเส้นทางโอ้นี่คือคำตอบแทรกเข้ามานะครับ ตัวต่อไปครับผม